อ่ะก็สวัสดีนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่อง Crow Cycle นะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงของเปิดกล่องส่องอะไหล่นะครับ วันนี้เราก็ได้รับโทรศัพท์นะครับ จากขนส่งนะครับ ตอนเช้ามาว่ามีพัสดุมาส่งนะครับ ผมก็เปิดพัสดุเช็คดูแล้วล่ะ แต่เช็คดูในที่นี้ก็คือเปิดกล่องเช็คดูเฉยๆ ยังไม่ได้เปิดตัวแพ็กเกจของเขานะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอะไหล่ที่ส่งมาจากญี่ปุ่นเช่นเคยนะครับ อันนี้ก็แปลกใจนิดนึงเพราะว่าผมได้สั่งไปหลายรายการอยู่ แต่ทีเนี้ยมันส่งมาแค่สองรายการ ผมสั่งไปประมาณ ห้าถึงหก รายการ ส่งมาแค่สอง น่าจะเป็นช่วงคาบเกี่ยวของวันและเวลาที่ญี่ปุ่นนะครับ แล้วช่วงนี้สถานการณ์โควิดด้วยก็อาจจะมีสินค้าบางตัวล่าช้าออกไปเนาะ แต่ที่นี้ก็คือสินค้าอันนี้จะมาสองชิ้น เดี๋ยวผมจะตัดเป็นสอง part แล้วกัน อาจจะมีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าด้านนอกตอนนี้กำลังทำงานกันอยู่เนาะ โอเค ทีนี้มาดูชิ้นแรกกันเลยนะ อ่า ชิ้นไหนก่อนดี เอาชิ้นนี้ก่อนดีกว่า ชิ้นเล็กๆก่อน ผมขออนุญาตเอากล่องลงเนาะ ชิ้นเล็กๆก่อน อ่ะ ตัวนี้จะเป็นชิ้นฟินครับ ชุดฟินโซ่ราวลิ้นของ บอแอช ฟินชุดโซ่ราวลิ้นจากบอแอช เนื่องจากอันนี้เป็นสินค้ามือสองนะครับ ได้สั่ง สั่งมาจาก เอ่อ เสียงรบกวน ขอโทษด้วยนะ ได้สั่งมาจาก เอ่อ เว็บสีแดงในญี่ปุ่นนะฮะ ผมจำชื่อเว็บไม่ได้ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดูแล้วกัน เพราะว่ามันเป็น เอ่อ คล้ายๆ Yahoo Japan แหละ แต่ก็คือว่าเป็นอีกเว็บหนึ่ง ซึ่งอารมณ์เหมือน Shopee มีทั้งมือหนึ่งและมือสองขายอยู่ด้วย แต่อันนี้จะเป็นชิ้นมือสองนะ แต่ดูสภาพสิ สภาพค่อนข้าง ค่อนข้างใหม่เลยทีเดียวนะครับ ดู ดูเพื่อนๆจะเห็นไหมนะ อันนี้คือชุดฟินโซ่ราวลิ้นนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูว่าตอนใส่มันจะเป็นยังไงเนาะ รูปใส่ในเน็ตจากบอแอดนะครับ อันนี้รู้สึกว่าชิ้นนี้จะอยู่ประมาณ ผมจำไม่ได้เบิกใหม่มันน่าจะเกือบเกือบสี่พันนะ อันนี้ผมได้มาประมาณราคา สองพัน กว่าบาท สองพัน กลางๆ ถ้าจำไม่ผิด ประมาณนั้น ประมาณนั้น นี่ครับ สีของบอแอดเขาจะค่อนข้างพิเศษครับ พิเศษก็คือว่าโดนความร้อนแล้วเนี่ย เขาจะไม่ลอกเป็นแผ่นๆ อาจจะเป็นแบบโดนความร้อนหมายถึงแบบ ถ้าแบบ อืม เขาค่อน ผมว่าค่อนข้างทนความร้อนได้ดีซะด้วยซ้ำ ในประมาณนึงนะ หลังจากที่ใช้ของบอแอดมา แต่ถ้าใช้ไปแล้วระยะยาวเราปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วครับว่าสีมันก็จะมีลอกล่อนออกไปนี้ก็เป็นชิ้นส่วนของบอแอดเนาะ เป็นชุดฟินโซ่ราวลิ้น อันนี้ก็จะเป็นน็อตที่เขาแถมมาให้นะครับ อ่า เป็นสินค้ามือสองแต่ผมว่าหืมค่อนข้างใหม่ตีเป็นมือหนึ่งได้เลย ประมาณสอง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ สองพัน เกือบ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 สามพันนะ ถ้าผมจำไม่ผิด หรือเบิกใหม่มัน สามพัน กลางๆ แล้วก็ ราคามันจะวิ่งอยู่ประมาณนี้ครับ รู้สึกว่าผมจะซื้อมา สองพัน กว่าบาท สองพัน สองพันสาม สองพันสี่ มั้งเออ เนี่ยจำได้ละ สองพันสาม สองพันสี่ ชิ้นเนี้ยนะครับ มือหนึ่งก็ประมาณ สามพัน กว่าบาท ก็เซฟไปได้ หลายร้อยอยู่ แล้วก็อีกครั้งผมไม่แน่ใจว่าตอนเนี้ยสีเนี้ย สีเนี้ยมันยังผลิตอยู่หรือเปล่านะ เพราะว่าเห็นล่าสุดก็คือจะเป็นสีเงิน ที่เห็นนะครับ ตอนนี้ที่ที่สามารถกดได้หน้าเว็บเลยนะ จะเป็นสีเงินสีดำเนี่ยจะไม่ขึ้นให้กดแล้ว ตอนนี้นะครับ สีดำผมก็ไม่รู้ว่าเขาเลิกผลิตหรือของมันขาดสต็อกก็ไม่มั่นใจ แต่ตอนนี้ณตอนณณวันนี้ผมเปิดในเว็บดูว่า เขาไม่ขึ้นให้กดละ เป็นเป็นสินค้าที่อย่างที่แจ้งครับ ว่าต้องมีปัญหาอะไรสักอย่างว่าอาจจะเลิกผลิตไปแล้วหรือว่า หรือว่าสินค้าขาดสต็อก อ่ะ ทีนี้มาดูชิ้นหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็นน็อตที่แนบมาให้ อันนี้ก็เป็นสินค้ามือสองเหมือนกัน สินค้ามือสองเหมือนกัน น็อตที่เขาแถมมาให้นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูแล้วกัน สินค้าตัวนี้มันเขาเรียกว่าท่อ Air Flow ครับ ตัวนี้ก็คือว่ามันจะใส่เพิ่มอากาศจากด้านหลังเครื่อง เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูมันจะมีทั้งแบบที่หนึ่งและแบบที่สอง เดี๋ยวแบบที่หนึ่งอ่ะ เดี๋ยวขึ้นมาแบบที่หนึ่งปึ้ง อ่ะ ประมาณนี้ครับ แบบที่หนึ่งก็จะอยู่ข้างๆฝั่งฝาจานไฟเนาะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นแบบที่หนึ่งฝั่งฝาจานไฟเนาะ และอันนี้คือแบบที่สองครับ ปึ้ง อันนี้ก็จะเป็นแบบ หัวเครื่องอยู่ด้านขวาของเครื่องของหัวเครื่อง ก็หน้าตาคล้ายๆกันเนาะ หน้าตาคล้ายๆกัน มันก็คือจะไล่อากาศจากด้านข้างของเครื่องยนต์ไปโผล่ที่ด้านหลังของเครื่องยนต์นะครับ เอาจริงๆอ่ะมันก็มีผลไหมถามว่ามีผลไหมมันมีผลครับ แต่มีผลแบบ เห็นได้ชัดเลยหรือเปล่าผมว่าไม่นะ ผมว่าปัจจัยหลักที่มันทำขึ้นมาเพราะว่าความสวยงามซะมากกว่าเนาะ อ่ะ อันนี้ก็เป็น ทำให้ดูเนี่ยครับ ท่อ Air Flow เนาะ วัสดุเนี่ยตัวท่อเนี่ยจะเป็นไทเทเนียม ไทเทเนียมนะ ผมขอดูหลังกล้องแป๊บนึงว่าโฟกัสเปล่า โอเค วัสดุเป็น ไทเทเนียมนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวท่อนะเป็นไทเทเนียม แล้วก็ส่วนตัวขาเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมเนาะ ก็จะใส่ในลักษณะแบบนี้กับฝั่งฝาจานไฟเนาะ อากาศที่เข้ามาจากด้านข้างปุ๊บ ทางด้านนี้ก็จะไหลออก โค้งเข้าไปที่ด้านหลังเครื่องเนาะ แต่ผมว่ามันเกิดมาเพื่อความสวยงามซะมากกว่าเนาะ แต่ทีเนี้ย ด้าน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 ซ้ายของของเครื่องผมเนี่ยฝาจานไฟเนี่ยมันมีออยแท่งอยู่แล้ว ผมว่ามันจะดูรกเกินไปถ้าใส่ตรงนั้น ผมก็จะเปลี่ยนมาใส่ตามที่เจ้าสำนักเขาได้ใส่นะครับ ใน ไอ จี ของเจ้าสำนักเนาะ เดี๋ยวขึ้นรูปไปดูนะครับ ประมาณนี้ ปึ้ง มันก็จะอยู่คู่กับตัวฟินข้างเครื่องของ บอแอด ฉะนั้นเราต้องมีฟินข้างเครื่องของ บอแอด ก่อน ซึ่งผมก็ได้ซื้อไว้แล้ว ได้ติดตั้งไว้แล้ว ก็อย่างที่เคยรีวิวกันไปตรงนั้น แล้วเราก็จะเปลี่ยนนะครับ จากอันเนี้ย ไปอยู่ตรงนั้นแทนเนาะ จะไปล็อกกับตรงนั้นแทน ผมก็กำลังคิดหาวิธีอยู่ว่ามันจะอย่างไรเนาะ เพราะว่าดูจะเทียบจากน็อตความยงความยาวอะไรแล้วเนี่ย ผมว่าผมต้องเปลี่ยนน็อต ซึ่งผมก็ standby น็อตไว้เรียบร้อยหมดแล้วล่ะ ก็ทีนี้ก็รอว่าเดี๋ยวต้องไปดูหน้าตัวรถอีกทีหนึ่งว่าจะต้องปรับเปลี่ยนแก้ไขอย่างไรเนาะ นี่ก็เป็นท่อ ท่อเอ่อ ท่อไทเทเนียม ที่เราเห็นกันเนาะ ราคาตัวนี้ผมได้อยู่ประมาณ ผมจำ ราคาบวกรวมส่งด้วย รู้สึกว่ามันจะประมาณสัก ห้าพัน กว่าบาทมั้ง ห้าพัน กว่าบาท ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท ยกชุดนะ รวมส่ง ห้าพัน กว่าบาท รู้สึกว่าตอนนี้ยังมีเบิกให้อยู่ ตรงนี้ขาตรงนี้อลูมิเนียมเนี่ย จะมีทั้งสีเงินและสีดำ ตอนนี้รู้สึกจะเบิกอยู่ประมาณ สองหมื่น เยน สองหมื่น เยนก็ประมาณ ราคาอยู่ที่ญี่ปุ่นก็ หกพัน กว่าบาทแล้ว รวมส่งอีกผมว่าประมาณ เจ็ดพัน เจ็ดพัน ก็ประหยัดไปได้ประมาณ สองพัน สองพัน บาท ก็โอเคอยู่นะครับ โอเคอยู่ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะ ขึ้นไปอยู่บนรถแล้วผมเนี่ย ผมจะเป็นแบบพอใจไหม ก็ต้องรอดูว่ามันโอเคกับผมไหม ถ้ามันไม่โอเค ผมก็ว่าจะ ผมก็ว่าจะ จะ จะเปลี่ยน หรืออาจจะไม่ใส่ตรงนั้นเนาะ ผมขอคิดดูแล้วก่อนแล้วกัน แต่ที่แน่ๆก็คือว่า เดี๋ยวผมจะลองเทียบหลายๆจุด ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผมจะใส่ข้างฟินแล้วมันจะโอเคไหม เดี๋ยวผมขอลองไปเทียบดูก่อน แล้วก็ลองวัดระยะให้ดูก่อน เพราะว่ามันจะ หืม ตอนนี้เครื่องผมรกเต็มไปหมดเลย ก็ไม่รู้ว่ามันจะติดส่วนตรงไหนบ้างหรือเปล่า ก็เดี๋ยวต้องไป เก็บชิ้นงานหน้างานทีแล้วกันเนาะ อ่ะ ทีนี้พูดถึงเกริ่นใน one shot รีวิวในอนาคตก็คือว่าเดี๋ยวเราอาจจะต้องไปรีวิวรถของพี่ผม ก็คือเจ้าของฟินอันเมื่อกี้นะครับ ไปรีวิว ถ้ายังจำได้คือ เอส อาร์ ใส่ แฮนด์ วาย บี ใส่ท่อตอง เอ นะฮะ คันนั้นนะครับ ว่ามีพี่ๆเรียกร้องกันมาในคอมเมนต์เนาะว่าอยากจะให้รีวิวคันนั้นด้วย ซึ่งผมแน่นอนผมรีวิวอยู่แล้ว แต่ว่า ตอนเนี้ยคันนั้นเขาติดเรื่องอะไรบางตัวยังไม่ครบ ทีนี้มันก็ถ้าไปรีวิวช่วงเนี้ย ก็คือมันก็จะแบบ มันก็จะแบบอาจจะแบบต้องไปรีวิวหลายรอบ ฉะนั้นพยายามจะให้เป็นรอบเดียวเนาะ ก็คือเดี๋ยวรออะไรของเขาอะครบก่อนเนาะ แล้วก็ไปรีวิวด้วยกัน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหลังจากที่ผมได้ไปซ่อมอู่รถช่างคิวมาเมื่อ อี พี สี่ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อี พี สี่ ที่เราไปซ่อมรถอู่ช่างคิวมา แล้วสภาพรถผมตอนเนี้ยเป็นอย่างไรบ้าง หลายท่านก็คงทราบถ้าติดตาม Facebook ของผมก็คือผมได้รถมาสักพักนึงแล้วล่ะ แต่ผมก็ยังไม่ได้รีวิวให้ดูว่าหลังจากไปทำมาแล้วเนี่ย สภาพรถผมเป็นไงบ้าง เดี๋ยวผมก็ ระหว่างรออะไรพี่ผมก็อาจจะไปถ่ายรถของผมอีกครั้งหนึ่งว่าสภาพหลังจากซ่อมแซมเสร็จแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างไรเนาะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ผมไม่ได้ถ่ายเก็บไว้ด้วย ตอนที่ผมไปเอารถอะเพราะว่าตอนนั้นที่ไปเอาอะมันช่วงจะเกิดโควิดรอบสองแล้วก็ก่อนนะก่อนก่อนเกิดโควิดรอบสองรอบหนึ่งเนี่ยกำลังซาซาแล้วพอ ช่วงไปเอาเนี่ยฝนมันพายุเข้าด้วย พายุลูกแรกเลยที่ที่ที่เข้านะฮะที่ตกกันหลายวันหลายคืนเลย มันเข้าด้วยแล้วฉะนั้นแล้วก็ไปเอาตอนมืดด้วย ก็คือไม่มีโอกาสได้ถ่ายช่างก็ค่อนข้างยุ่งด้วยนะครับ ก็เลย กะว่าเออยกมาที่บ้านดีกว่านะแล้วก็ตอนนั้นยังไม่ได้ถังน้ำมันด้วย ก็เลยรอถังน้ำมันอีกหนึ่งอาทิตย์อะครับ ก็มาประกอบรวมรางเสร็จเรียบร้อยที่บ้านผมเองนั่นแหละ แต่เบื้องต้นอะโดยพื้นฐานช่างจัดการให้หมดแล้ว ก็คือมาใส่ถังน้ำมันอย่างเดียว ฉะนั้นก็เดี๋ยวไปรายละเอียด detail ทีนึงก็ไปดูที่ตัวรถผมแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันยังมีอะไรกระจุกกระจิกเพิ่มมาอีกด้วย ผมไประหว่างเติมระหว่างเดินระหว่างซ่อมเนี่ยก็เติมอะไรควบคู่ไปด้วยให้ช่างค่อยๆเสริมอะไรไปด้วย ยังไงก็ พอติดตามนะครับสองอีกสอง อี พี เนาะก็คือรถ อี พี พี่ผมแล้วก็ตัวรถผมเองหลังจากไปซ่อมแซมมาแล้ว ว่าจะเป็นอย่างไรเนาะถ้า ประมาณคร่าวๆประมาณนี้ครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Crow Cycle ด้วยนะครับ วันนี้มีเสียงรบกวนเยอะแยะ ผมทราบดีมันต้องเข้ากล้องแน่นอนแต่ ก็ไม่ถือโทษโกรธเคืองกันเนาะเพราะว่าผมพยายาม ที่รีบรีวิวอ่ะเพราะว่าจะให้รถมัน ขึ้นขึ้นขึ้นประกอบไวให้พวกอะไรพวกนี้ขึ้นรถไวๆฉะนั้น ตอนนี้ที่บ้านทางบ้านผมเขากำลังซ่อมแซมเครื่องจักรกันอยู่ฉะนั้นก็อาจจะมีเสียงดังเล็กน้อยก็ขอโทษด้วยนะครับ พูดย้ำขอย้ำอีกครั้งนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ช่อง Crow Cycle ด้วยนะครับ ถ้าไม่มีอะไรแล้ว วันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ